เอ๊ะแม่หลวง
เจ้า
ผมย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมาอยู่บ้านนี้ได้กันนี่
อ๋อได้กะเดี๋ยวสิเอาบ้านเลขที่หื้อฟรี
<laughs> โอ้มันบรรยากาศมันดีอ่ะจน หลงจนเพลินเลยนะ
เจ้า
เนาะ ตะกี้ไปบ้านย่าโฮมสเตย์แล้วเนาะ
คุณย่า
บ้านคุณย่า
เจ้า
แล้วต่อไปจะไปบ้านใครต่อครับ
เดี๋ยวเราไปวัดก่อนบ่เจ้า
ครับแล้วแต่แม่หลวงว่านะ
เดี๋ยวเราไปวัดแล้วเดี๋ยวเราก็ปิ๊กลงมาโซนของนี่เจ้า
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย เนี่ยบรรยากาศเตียวได้สบายเนาะ
เจ้า
อันนี้บ้านแม่อุ๊ยตะกี้บ้านคุณย่า
บ้านคุณย่าเจ้า
อันนี้ต้องไปวัดเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดตรงนี้
วัดแม่ลายหมู่ที่2ห้วยแก้ว อันนี้เขาจะได้ออกกำลังกายแหมแล้ว ม่วนดีเนาะ ห้ามหายใจดังนะ
เจ้า
ห้ามหายใจดังนะครับนี่
นี่ทีมงาน
ทีมงานแข็งแรงขนาดเลยครับเนี่ย สุดยอดเลย ตึงแม่หลวงและผู้ช่วย3 คน เจ้าหมูเจ้าจุมครับบ้านแม่ลายแม่หลวงครับผู้ช่วยยึดไว้หมดแล้วครับ <laughs> ป้ออย่างป้อ
แปลงเตียงครับ
แปลงเตียงแปลงคนเดียวเลย โอ้ยังมาเก่งครับ
จะเป็น
<laughs> แสดงเป็นช่างใหญ่เลยนะป้าเนาะ อันนี้เปิดกำลังจะแปลง
บ้านคน หนึ่ง
วันนั้นผมเตียวมาตึกเนี่ย
เจ้าแล้ววัดอยู่ทางบน
อ๋อบัดไปถึงวัดสกรรม
เจ้า
แต่วันนี้ได้ถึงละ เพราะว่าวันนี้มีหลวงและ ผู้ช่วยทั้ง3ท่าน ปาผมขึ้นไป ถึงแน่นอน
แต่ละบ้านเพิ่นก็จะมีคิวรถมีรถสองแถวอีเจ้า
ครับ อันนี้เอาไว้ฮับ
ลูกค้าเจ้า
ลูกค้าเวลาส่งไปเมลไลน์หรือต่างที่ต่างๆนี่เนาะ
เจ้าไปจะแอ่นถ้าลูกค้าไปส่งในเมืองอย่างอี้ได้หมดเลยเจ้า
ครับ ได้หมด โหรถแต่ละกันโฟวีนทั้งนั้น
<laughs> เจ้า
บ้านนี้รวย ถ้าบ่มีโฟวีนบ่ซื้อเนาะ
<laughs> มันถ้าบ่มีโฟมันบ่จบเจ้า
ครับแม่น
บางครั้งเราต้องได้ขึ้นกิวฟีนอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ หน้ากับน้ำดีแล้วครับหุ่นดีแล้ว โอ้วันนี้ต้องขอบคุณแม่หลวงและผู้ช่วยด้วยและก็พี่น้องชาวบ้าน ที่เลี้ยงข้าวตอนผม ถ้าบ่ได้ข้าวตอนนี่แย่เลยเนาะ
เจ้า
ต้มข่าไก่แบบเมืองเมือง
แล้วก็ซ่าสูงเจ้า
ซาผสม
เจ้า เปิ้นก็จะว่า ซ่าผักเอี่ยเจ้า
ซาผักเนาะ
เจ้า แล้วตอนเย็นจะเป็นซ่าตำ
โอ้ อันนี้ก็แหมบ้านเนี่ยหลังนี้แบบดังเดิมเนาะ
เจ้า อันนี้เป็นบ้านดั้งเดิมเจ้า มันจะมีไขคู่มอดขึ้นหลังคาละเจ้า
ครับ นี่นะ
เจ้า
เออ แต่เนาะ แสดงอากาศ ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นตลอดทั้งปี
เจ้า
นี่ เหมือนวัดแม่กำปองอะ ที่นี่ก็มีขี้ไคคู่เหมือนกัน
เจ้า
<gasps> เจ้าหมู่ ผมหายใจบ่ดังนะ
<laughs>
<laughs> ตี้ดังนี่แม่หลวงเนอะ
อ๋อ เล่เล่เล่ ผู้ช่วยก้า
<laughs> ตี้แต๊เป็นของผมครับ <laughs> อ๋อ นี่มาถึงวัดแม่ลายแล้วครับ
เจ้า
จื้อวัดแม่ลาย
วัดบ้านแม่ลายเจ้า
วัดบ้านแม่ลาย และตี้หันเจดีย์พระธาตุนี่ <coughs> เป็นเจดีย์ธาตุตี้เหมือนหิน
เจ้า
สร้างด้วยหิน
สร้างด้วยหินเจ้า หินนี่เก็บในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า
ในหมู่บ้าน
เจ้า
ปี้น้องจาวบ้านจ้วยกั๋นเก็บมาหื้อ
เก็บมา สมมุติว่าวันพระวันศีลเนี่ยเจ้า
ครับ
บ้านแม่ลายเปิ้นจะหยุด 1 วัน ตี้สมัยแต่ก่อนตี้เฮาเก็บเมี่ยงอะเจ้า
อ๋อ
แล้วหยุดวันจะเอากั๋นไปเก็บหินก๋องๆ ไว้ แล้วก็ขนมาวัดเนี่ยเจ้า
ครับ
นี่หินทุกก้อนบ่ได้ซื้อเจ้า
อันนี้บ่ได้ซื้อเลยเนาะ
เจ้า เป็นหินในหมู่บ้านแม่ลายเนี่ยเจ้า
อันนี้นะ
ปี้ลงไปผ่อวิหารนะ
วิหารก็เป็นหิน
เจ้า
แต่พระธาตุเนี่ยเป็นหินล้วนๆ เลย
หินล้วนๆ เลยเจ้า
เหมือนหรือยังแป๋งอะ
ได้ประมาณ 20 ปี๋ละเจ้า
20 ปี๋
เจ้า ประมาณ 20 ปี๋ขึ้นไปละเจ้า
20 ปี๋ เป็นพระธาตุตี้สร้างด้วยก้อนหิน
ก้อนหิน
หนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า แม่นเจ้า
ในภาคเหนือนี่
บ่มีเจ้า
บ่มีเนาะ
บ่มีเจ้า
น่าจะมี
แล้วเป็นแรงศรัทธาของจาวบ้านแม่ลายกู้คน ครับ เจ้า
โอ้ บ่ธรรมดาเนอะ บ่เกยหันตี้ไหนตี้เป็นพระธาตุเจดีย์และเป็นหินนี่ ส่วนมากจะเป็นปูนเนาะ แต่ว่าอันนี้เปิ้นก็ส่วนหนึ่งก็คือเอาปูนมาประกอบ แต่สร้างด้วยหิน ตกแต่งด้วยหิน งามขนาดเลย อันนี้เป็นวิหารเหมือนกัน
เจ้า หินนี่เป็นจาวบ้านเก็บมาเจ้า
นี่
เก็บในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า ใจ้หินทั้งนั้นเลยเจ้า
หินในหมู่บ้านล้วนๆ
เนี่ยเจ้า
เลยนี่นะ
เจ้า ใจ๊ปูน ใจ๊ปูนแต้มตังในเจ้า บ่มีตี้ไหนเจ้า ในเจียงใหม่นี่จะมีตี้นี่ตี้เดียว แล้วก็ แต่ก่อนเฮาจะมีบ้านเฮาจะเป็นป่าเมี่ยงค่ะ7 วันหนึ่งเพื่อจะหยุด1 วันเจ้า แล้ววันศีลน่ะจะรวมตัวกันไปเก็บหิน การเฮาเก็บหินนี่เก็บหินมากองไว้แล้วก็เอารถจากบ้านช่วยแรงศรัทธาเนี่ยก็เอามาไว้ที่วัดเจ้า ทุกๆวันศีลวันพระเจ้า
ครับ แห่งสถาแต้ๆเลยเนาะ และในโซนนี้คือ
นี่วัดเจ้า เดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านหน้าเลยเจ้า
ครับ วิหาร
วิหารเจ้า
วิหารนี่เปิ้นก็ประดับประดาด้วยหินเหมือนกัน
แม่นเจ้า
แต่อื่นแตกต่างกับแต่อื่น
แม่นเจ้า
อันนี้เป็นหูกระต่าย
ที่จริง
ครับ
อ๋อเจ้า
ปกติซุ้มนวัดตุปุ่น
เจ้า
โอ้นั่นก็ตกแต่งด้วยหินเหมือนกัน เอาหินมาเป็นเทียนตัวหนังสือ แล้วก็แปลงเสาด้วยปูน อันนี้คือซุ้มประตูเข้าวัด แล้วทางบนนั่นคือไปทางไหน
อันนั้นบนนู่นจะขึ้นไปแห่งก๊อกหนึ่งของหมู่บ้านแม่ลายเจ้า
แยกออกไป
บนน่าจะเป็น
โอ้ นี่คือวิหาร 2548 วิหารหลังนี้แปลง ตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ ปล่อยหลวงผ่านมาแล้วก็ครับ
อันนี้เปิ้นบ่ได้ไปหลวงเพราะมันแบบมันบ่ได้เป๊ะมันบ่ได้แบบมันที่จะต้องไปหลวงมันเป็นหินเจ้า
โอ้เป็นหินเพิ่นก็เลยบ่ได้ปล่อยหลวง
เจ้า จะมีราหูเนี่ยเจ้า
อ๋อ
เจ้า อันนี้สามารถมาขอพรได้เลยเจ้า
ราหู ขอพรได้เลย
ได้เจ้า ก็เป็นเรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเจ้า
ครับ
เจ้า
วิหารหินแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ ว่าได้เลยเนาะ
เจ้าบ่มีไหนนะเจ้า
บ่มีไหนนะวิหารหินนี่นะ บ่ค่อยหันเนาะ ไปไหนก็บ่หัน ขึ้นไม่พอได้ก่อ
ได้เจ้าผู้ช่วยรอข้างบนอยู่ได้เจ้าได้ขึ้นไปได้เลยเจ้า
อ๋อไปไม่รวมไปก่อ
เอา ไปเจ้า ไปขึ้นไปบนวิหารก่อนนะเจ้า หลวงพ่อถ้าจะอยู่ด้านล่างวัดนี้มีหลวงพ่ออยู่หนึ่งรูปเจ้า
นี่ใส่เกิบ
เจ้าอันนี้เปิ้นเอาไว้ใส่เกลือ
อ๋อมันเปลี่ยนเนาะ อันนี้ตั้งหน้าก็เป็น หินตกแต่งด้วยหิน ตั้งในเป็นปูนแต่ว่าตกแต่งด้วยหิน
เจ้า
เข้าไปพอตั้งไหนนะครับ เข้าประตูวิหารไป
เข้ามาไหว้พระได้นะเจ้า
โอ้พระประธานแล้วก็เปิ่นก็ประดับด้วยหินเหมือนกัน สองผนังข้างก็ตกแต่งด้วยหินเหมือนกัน
เจ้า
อ๋อเป็นหนึ่ง ที่บ่เหมือนไผแต้ๆเลยครับ วิหารตกแต่งด้วยหิน
เข้ามาด้านในก็ได้เจ้า
อันนี้มันมีเขียนตัว อนัตตลักขณสูตรขันธ์ห้า ไม่ใช่ของเราอนิจจังไม่ใช่ของเราทุกขังอนัตตา สุขไม่ใช่ของเรา อันนี้มันเป็นกรรม เป็นกรรมธรรม ธรรมะธัมโม ทุกผนังจะมีตัวในหินเขียนไว้เตย แต่ประทับใจก็คือพระประธานนี่ก็จะเป็นประดับด้วยหิน ตังหลังของพระประธานจะเป็นต้นโพ มีสลักชื่อตย น่าจะเป็นพี่น้องศรัทธาที่ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะเป็นสลักต้นโพไว้ ความงามประดับด้วยหิน เพราะว่าธรรมชาติของบ้าน แม่ลายมีหินเยอะเนาะ
เจ้า
ตุ๊ลุงเจ้าอาวาสชื่ออย่างครับแม่หลวง
หลวงพ่อตุลเจ้า
หลวงพ่อตุลเป็นคนบ้านเฮา คนไทย อ๋อแต่ชื่อหลวงพ่อตุล ก็ว่าแม่หลวงอย่างว่า ถ้าบ้านเฮาจะฮ้องว่าตุ๊ลุงเนาะ
แม่นเจ้า
อันนี้เป็นหลวงพ่อเพราะว่า พื้นเพเดิมเปิ้นเป็นคนที่อื่น แต่เปิ้นมาอยู่ที่นี่ งามดีเนาะแม่หลวงเนาะ
มันบ่เหมือนไผดีเจ้า
แต่บ่เหมือนไผแต่ครับ เมื่อก่อนเป็นโฮงเฮียนเก่าของบ้านแม่ลายตี
บ่ได้บ่มีแล้วเจ้า คือเอาไปรวมกั๋นตี้ตำบล
อ๋อ
แล้วขึ้นไปนี่จะมีบ้านบุญข้างในของสี่ห้าหลังเจ้า
สี่ห้าหลัง
จะจื้อ ข้างไปนี่จะเรียกว่าปอกปางมะผาบ
ปอกปางหน้าผาก
ปางมะผาบ
อ๋อ มะผาบ
เจ้า แล้วตรงปู๊นตี้เฮาไปแต่เจ้าเป๋นปางมโน แล้วโซนตี้เฮายืนนี่เป๋นปางมะโอ
อ๋อ ปางมะโอ ปางมะโอ
แม่นปางมะโอ เจ้า มันเหมือนว่าเป๋นจื้อพ้องเป๋นหลังเป๋นหลังเนี่ย
อ๋อ เป๋นกลุ่มเป๋นกลุ่ม เป๋นป๊อกเป๋นป๊อกไป
แม่น แม่นเจ้า อุ๊ย ฝนมาพุ้นละ
แม่หลวงครับ
เจ้า
ตี้บ้านแม่ลายนี่มีสองฤดูอีกอะ
แม่นเจ้า
หนึ่ง
มีฤดูฝนกับฤดูหนาวเจ้า บ่มีหน้าฮ้อนเจ้า
โอ้ แต๊กั๋นเนาะ อย่างต๋อนนี้ผมมาฝนตกแล้วหั้น กับหนาวเนาะ
เจ้า
หน้าฮ้อนบ่มี
บ่มีเจ้า เดี๋ยวนะฝนตกเสร็จ เดี๋ยวก็เข้าหนาว
เนาะ
เนี่ย บางวันก็มีสองฤดูอะ เดี๋ยวฝนตกเสร็จ เดี๋ยวเข้ามาหนาวเลยเจ้า
ยังมาโชคดีขนาดนี้
หนาวบ่หนาว ผ่อหลังคานี่นะเจ้า
เนาะ ผ่อหลังคานี่เนาะ
มีขี้ไคลคู่ขึ้นหมดเลย
เนี่ย เจ้าหมู่เจ้าจุม บ่มาบ่ได้นะ บ้านแม่ลายนะ บ่ต้องห่วงเรื่องตี้พักเนาะ
เจ้า
มีโฮมสเตย์รองรับ มี
เจ้า
มีทุกอย่างครบครัน มีบรรยากาศตี้ดีตี้อื่นบ่มีเนาะ
เจ้า เป๋นของจาวบ้านหมดเลยเจ้า
จาวบ้านล้วนๆ เลย อันนี้ก็ไปสวนเนาะ
เจ้า อันนี้สวนเมี่ยงเจ้า
สวนเมี่ยง
เจ้า ตางบนนี่เป๋นต้นเมี่ยงหมดเลยเจ้า
ครับ อันนี้ดูเหมือนเป็นบ้านพักครูบ่
อ๋อ นี่บ่ใจ้เจ้า บ้านพระครูแต่ก่อนมันอยู่ฝั่งนี้เจ้า แล้วรื้อแล้วเจ้า นี่เป๋นบ้านจาวบ้านน่ะเจ้า เป๋นทรงบ้านจาวบ้านเนี่ยเจ้า
ครับ ไฟฟ้าก็มี โทรศัพท์ก็มี อินเทอร์เน็ตก็มี
มีครบหมดเลยเจ้า
สัญญา 5G ก่อนนะ
เจ้า มีหมดเลยเจ้า มีก๋านส่งของนี่ถึงหน้าบ้านหมดเลยเจ้า
ถึงหน้าบ้านหมดเลยเนาะ
มาถึงหมดเลยเจ้า